อะไรอาจารย์เห็นอะไรครับ ฮะ
เราเห็นหวย
ไผ่
ต้นไม้
โอ้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นนั่นบ่
ต้นนี้
โอ้คืออยู่สูงแท้ เห็นแต่เลขสองเต็มไปเบิดเลยนะ
เนาะเลขสองเล่น235
ครับ
อันข้างบนนั้น
อืม อ่ะ
อันนั้น 8
ซูมดูสิซูมดู ไหนตัวไหนอาจารย์ เนี่ย
ลงมา โอ้ลงมาโอ้ยมาชัดแต่อยู่นี่
no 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 no
ป๊าดมันเขียนไว้
สอง สองอะไรอาจารย์นะอาจารย์ป้อม โอ้เลขชัดเนาะ
ชัดคัก
ชัดเลยอ่ะ
235
ชัดเนาะเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายตรงนี้ดูโอ้ตรงนี้ถ่ายตรงนี้
นั่นไหม 325ไหม325มาเห็น กล้องตัวนี้
เห็นไหม ขึ้นอีก
อะไรคะ
ขึ้นอีก
โอ้ยถูกหมดแล้ว
ขึ้นอีก บนต้นไม้น่ะ ไหน
8 8
แปด เห็นแปดเลยอาจารย์ แปดอะไร แปดครับ
3
สาม 8 3
โอ้2
2เห็น832เหรอ เห็นอยู่ตรงโน่นบ่ตรงไหน ข้างบนโน่นเหรอ คือตาดีแท้ อาจารย์ป้อมคือตาดีแท้ไผ
นั่นดิ
ตัวใด
โอ้ จะเห็นบ่แถวที่สองน่ะ
บ่
เราเห็นเป็นอัน72ไหม
ต้อง
832 เลยนั่น
ต้น เลขต้องต้นใหม่เพิ่นว่า
นั่นเลข 8เลข2หรือ 3
ตรง ข้างบนองค์ปู่832เหรออ๋อเห็น832อาจารย์ป้อม บนต้นไม้
เออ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 
832อ๋อ832
ปูให้บ่
ปูให้ อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมอาจารย์ป้อม
อืม
คือสี่สูงแถมไม่ต้องไปสี่เพิ่นดอกอาจารย์
นั่นเด้นั่นเด้
โอ้เพิ่นอยู่บังหันเพิ่นว่าโอ้ครับ832เลยอาจารย์ มีเลขสองตัวไหมมีสองตัวไหม มีล่างไหมมีล่างไหม มีล่างไหมอาจารย์ เห็นเห็น 3 2 5 4โอ้ ครับ คือหลายตัวเถอะอาจารย์ ให้ตัวเดียว ให้ตัวเดียว ให้ตัวเดียวเลย ตัวไหน เอาเด่นเด่นเลย8เอาเด่นเด่นเลยเด้อ8อย่าให้พี่น้องหลายตัวหลายพี่น้องเสียเงินเยอะ3 3
โอ้แต่ตัวได้นออาจารย์
8 3 2 ให้แค่นี้
โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
832ครับ อาจารย์ไหว้ปู่หรือยัง
เอาไหม
เพิ่นเห็นทั้งต้นไม้เพิ่นว่า832เพิ่นว่า
ไหน
อาจารย์ป้อม
โอ้เห็นทั้งต้นไม้
ทั้งต้นไม้
โอ้ยต้น
832
อะไรนี่
เป็นต้นอิหยังนี่วะนี่
ต้นนี้ยังไม่
อาจารย์ป้อมบอกเห็นบนต้นไม้นี่
แต่เราฝันเราก็ว่าเราฝันแต่นี่ล่ะ
เราฝันได้ตัวนี้
เออเราออกไปบอกบางอย่างแล้วว่าฝัน
832
ฝันได้ นอนฝัน
เออแล้วนอนฝันก็ได้อันนี้ก็เห็น
โอ้เห็นตัวนี้มาเห็นกับตัวเดียวกันเลย
แม่น
832อ๋อ
เราย่างออกไปเขียนให้เมื่อกี้นี่
โอ้แล้วเขามาเห็นนี่ก่อนบ่แล้วจังย่างไปเขียน
บ่ เราย่างมาน้ำก้นเราออกไปบอกแต่ก่อนที่เขามาตอนเราย่างมาน้ำก้นแล้วมานำมาสี่ต้นไม้อีก แต่ต้นไม้มันก็ชัดเนาะ
ครับ832เลย
832บอกตรงๆอาจารย์ถ้าถูกสาธุ
832 328 832
สาธุ
แล้วก็
ให้ถูกเด้ออาจารย์เด้อ
รอบนี้ฟังๆเนาะ3ตัว ถูก ได้ปลดหนี้เนาะอาจารย์เนาะ ยังมีหนี้หลายอยู่เนาะ
<laughs> สาธุสาธุ อาจารย์ไหว้เขาหรือยังครับอาจารย์มาถึงไหว้เจ้าที่หรือยัง
ได้ยินไหมนี่
อาจารย์ อะไรแล้ว
ไหว้แล้วอ๋อ ยังสงสัยเลขเพิ่นอยู่
นะคนเห็นเหล็กอยู่ทั้งต้นไม้
ยังเบิ่งบ่ทันจบอยู่เลขเพิ่น
ค่ะ อาจารย์ป้อมจีทั้งต้นไม้ค่ะเหล็กทั้งต้นไม้
สัตว์
ตัวไหนตัวไหน
ไหนตัวไหน โอ้259
น่ะ
แม่นอีหลีวะ
ครับ
ไหนตัวไหนตัวไหน
ครับ ยังมั่นใจอยู่832เพิ่น
ชัดบ่น้อชัดบ่น้อ
ส่องอาจารย์ป้อมส่อง
โอ้อาจารย์ป้อมเห็นเด็กขึ้นต้นไม้
832เพิ่นว่า อาจารย์ป้อมเห็นอีหยัง
ไหนตัวไหนคะ
832
นี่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 ตรงนี้ด้วย ตัวไหน ไหน
ไหนทำมือให้เพิ่นดูหน่อยอาจารย์ป้อม อ่ะ อีหยัง
9
8
8
8
3
3 2
2
สุดยอดเลย
8
832
3 2
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
9
9 91 ล่าง
ล่าง
91 ล่าง
91 91 ล่าง
91 ล่าง
91 ล่าง
832กับ91
91
91 ฉันมาจากระยองกันนะ
เคยเบิ่งอาจารย์ป้อมบ่ครับ
โอ้ยตลอด
ตามเบิ่งตลอด
ครับ
FC อาจารย์ป้อม
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดตั้งแต่หลักกิโลพุ่น
เนี่ยเพิ่นโดดมากันเพิ่นฮ้องแล่นตัวน้ำ
โตน้ำตาม
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ